สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานมหกรรมดอกไม้ดอกไม้อาเซียนนะครับเชียงรายนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ นี่เราก็อยู่บริเวณทางออกแล้วครับ เดี๋ยวเราจอดแล้วเนื่องจากว่าเราไลฟ์สดมาตั้งแต่เช้าครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านไปชม ร้านค้านะครับไปอีกโซนหนึ่ง เมื่อเช้าเราอยู่โซนดอกไม้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาเปิดไลฟ์ใหม่ เมื่อสักครู่เราปิดไลฟ์ไปนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะออกไปเดินบริเวณ ร้านอาหารโซนอาหารโซนมหกรรมขายสินค้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ บริเวณใกล้ๆทางออกนะครับทางออกทางเข้าทางเดียวกันนะครับอ่า อีกสักครู่หนึ่งเราจะพาทุกท่าน ไปเดินชมบริเวณร้านค้าต่างๆนะครับ สำหรับโซนดอกไม้เราได้ไลฟ์สดไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป ตัดต่อคลิปให้ท่านชมว่ามหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงราย สองพันยี่สิบสี่ นั้นมีอะไรบ้างนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะไป ไลฟ์บริเวณร้านค้าต่อนะครับ ส่วนการไลฟ์ ดอกไม้เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อคลิปวิดีโอให้นะครับ ให้ท่านชมว่า ดอกไม้งามนั้นมีอะไรบ้างนะครับอ่า นะครับ ก็จะมีร้านกิจกรรมต่างๆเยอะนะครับอ่า กิจกรรมดอกไม้งามนั้นปีนี้นะครับ เน้นในยามค่ำคืนครับ จะมีการติดตั้งแสงสี เสียงให้ท่านมาชมในเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับอ่า กลางวันก็เน้นที่ กลางวันก็เน้นเรื่องของดอกไม้ครับให้ท่านชมได้ ได้ชมความสวยงามของดอกไม้นะครับอ่า นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นร้านเขาอบจก็มีมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวเผาน้ำมะพร้าวให้ท่านเดิมนะครับอ่า นะครับ ก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมมหกรรม ดอกไม้อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ได้นะครับ อันนี้เราก็อยู่บริเวณ นะครับ ที่เป็นร้านค้าของทางอบจครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมร้านค้าทางด้านนอกว่าร้านนอกมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ก็มาเที่ยวชมได้ครับ งานอยู่ที่ริมน้ำกกเชียงรายนะครับ น้ำกกเชียงราย จัดโดยอบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เดินทางมาได้สะดวกสบายมากนะครับ ข้ามริมน้ำกกมาก็ถึงแล้วนะครับ มีดอกไม้ต่างๆหลากหลายให้ท่าน ให้ท่านชมครับเข้าชมฟรีนะครับ ทุกวัน จนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมทางด้านนอกครับเมื่อเช้าเราไลฟ์สดด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นการพาท่านมาชมมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงราย นะครับ ก็เราไลฟ์เมื่อเช้าแล้วครับเดี๋ยวเราจะออกไปด้านด้านนอกแต่ว่าจะขอ พัก ดื่มน้ำมะพร้าวเผาก่อนนะครับ
จะถืออร่อยอยู่สามห้าบาท ยังแน่นอยู่เอาไม่ช้อน กินข้าวไหมเนี่ย
อืม
นั่งกินกันไหม
อืม
กินไปนี่จะไปซื้อน้ำส้มพ่อกินไปเลยพ่อนะกินคนเดียวมากิน
อืม
พ่อชอบมะพร้าวเผาเนี่ย
ครับตอนนี้เราอยู่ที่มหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงราย สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเป็นผู้จัดนะครับ ก็จัดที่ริมน้ำกกนะครับ ก็ช่วงนี้ เป็นช่วงที่อากาศไม่ ไม่หนาวมากนักไม่ร้อนมากนักเหมาะมาการมาท่องเที่ยวนะครับ ฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับ มาส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายครับมา เข้าชมมหกรรมดอกไม้อาเซียนนะครับ ตอนนี้เราก็หยุดพักนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปชม ส่วนที่เป็นโซน ขายของนะครับขายสินค้าต่างๆนะครับ ตั้ง ตั้งกล้องให้ท่านชมบริเวณงานนะครับนะครับก็มีนักท่องเที่ยว ไม่เยอะมากนะครับท่องเที่ยว
สี่สิบบาทไม่ผสมอะไรเลย ต้องให้เข้าไป เพราะเราหิวน้ำ เราไปซื้อน้ำใส่ อร่อยนะ
อืม
สามห้าบาท ราคาแรงอยู่แต่ก็ให้มันเถอะ แพงนะนี่สี่สิบบาทเนี่ย
ได้มาทำไมละเปล่าตอน
อ่ะเขาให้ช้อนมาแคะมั้ง
แค่ยังไงช้อนนิ่ม
ไม่รู้เขาส่งมาให้อ่ะ แม่เขาไม่ให้ว่า หนูฟันไหวที่แข็งไหม อ่อนอยู่ปะ อ่ะ
อ่อนเดียว
นิดเดียวพอ แม่เราก็พอลูกใหญ่คือว่าธรรมะแบบไหน หาคนสวยไม่เจอเลยนะพ่อ
อ๋อ
ฮะ ไม่มีสักมุมเลยมันต้องมีสักมุมเนาะ มันกลายเป็นไม่มีสักมุม มันเอานกไปไหนหมดนี่
อืม
จากน้ำท่วมเปล่า
น้ำท่วม
เขาทำให้ดูฟรีต้องขอบคุณเขา
อืม อบจจัดให้ดูฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับอ่า
อ่า
ก็
เขาน่าจะไปแจกน้ำท่วมมันมีประโยชน์กว่านะคะ
อืม
คนมันได้เอาเงินไปซ่อมบ้านซ่อมอะไรกัน
อย่างนี้นักเที่ยวก็น้อยนะครับนักเที่ยวน้อยนะครับ
น้อยมากค่ะ
สังเกตดูจากทางเข้านะครับ
มันเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจหนึ่งด้วย คนเริ่มไม่มีเงิน ของแพง
ปกติทุกปีบริเวณนี้จะแน่นมากครับแต่ปีนี้เงียบเลยครับเที่ยงแล้ว
ที่เราเดินนี่ไม่มีที่เดินเลยนะเนี่ย แต่ร้านค้าเยอะมาก แล้วไม่มีคนมันมันไม่สัมพันธ์กัน <laughs> ร้านค้าเยอะคนน้อยมันไม่สัมพันธ์กัน เราก็เดิน เราก็เดินหาของกิน อย่างนี้ ปีนี้เดินไวมาก ปีนี้ต้องว่าเดินไวมากอะ
อืม
เพราะไม่มีแอร์ เออ ก็เอาไปไว้สบายนะทีนี้ งั้นแม่หนูถ่ายยับเยิน เอาไปทิ้งนู่นนะขยะนู่นค่ะก็ทิ้งได้ ไม่ต้องถือ
อืม
มาแม่เอาไปทิ้ง แก้วถือไปพ่อ ถือแก้วไปใส่นี้ ได้ไหมให้กินเนี่ย ได้อยู่นะ
ได้
สี่สิบบาท
ครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปบริเวณร้านค้านะครับมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงราย นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้าที่ทาง อบจ.ได้นำมาตั้งไว้นะครับ พรสวรรค์ มีร้านอาหารต่างๆ <coughs> อันนี้ก็เป็นโซนร้านออกทางออกแล้วนะครับ ทางออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป พาทุกท่าน ไปชม ร้านค้า หาอะไรรับประทานซื้อของที่ระลึกนะครับ แล้วก็เป็น ประชาสัมพันธ์อบจ.ก็ควรอยู่
สี่สิบเมืองน้ำ
ร้านอาหาร
ไปทางนี้แล้วนี่
ฮะ
ไปคนดอยแล้วนี่
ก็ไปนี่ไงก็นู่น ไปถนนคนเดิน
ไม่มันมีสองฝากไม่ใช่เหรอ
ก็อยู่
มันมีนี้ฝากแต่ไม่มีแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่มีก็อยู่นู่นถนนคนเดิน
ก่อนมันมีสองฝากเนาะ
ก็อยู่คนเดินนี่ก็เน้นนู่นแล้วเว้ย
ฟันแล้วหล่อเดินขาดเหรอเพราะว่าดอกไม้อยู่ข้างใน
เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมร้านค้าครับไปเลือกอาหารรับประทานนะครับว่ามีอะไรรับประทานบ้าง นะครับ เดี๋ยวไปทางโน้นเอาออกมาจากมหกรรมดอกไม้อาเซียนแล้วนะครับ ก็จะมีทางด้านหน้าแล้วก็จะมีโอท็อปนะครับ มหกรรมสินค้าของเชียงราย นะครับมาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยว ได้ซื้อเป็นที่ระลึกนะครับมาเชียงรายก็ซื้อของพื้นเมืองครับผ้าฝ้ายต่างๆมีหลายร้านครับผ้าฝ้าย
ไม่เกิดฟองกับก็ไม่เห็นแบบไม่ ไม่เกิดพี่อยู่ โอ้ขายตอนละร้อยขายดี
อืม มีนาไหมไทย
นี่ไงเขามีเบอร์อยู่แล้วเนี่ย
วิเศษสิน เสื้อนะครับ เจดูเป็นเจ้าของ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าโซนร้านอาหารนะครับ ถนนคนเดินที่จำหน่ายร้านอาหารนะครับจะเข้าไปดูว่ามีอะไรให้เราทานบ้าง กะละแมโบราณ นะครับ ถนนคนเดินนะครับถนนคนเดินเชียงรายนะครับ เป็นที่จำหน่ายสินค้าต่างๆของรับประทานนะครับ ให้ท่านเลือกซื้อตามใจชอบนะครับมีอาหารต่างๆหลากหลายนะครับ ร้านนายยำ ม่อนฟ้าอำไพ
จะไปวิ่งไปกินครับ
อืมอืม
ยังไงพี่ก็ต้องซื้อ ร้อยหนึ่งให้เขาไปเถอะ
อืม
แต่ชอบมากเลยนะพี่
อืม
ก็อะไรอันนี้มา ข้าวเม่าสุกไปร้านนึงอะไม่เอาแล้วมั้ง
โอ้ย
ไม่เอา
เข็มทอง
แต่มาเจ้าเหรอปืนน่ะ กินพวกที่ไม่น่ากินเลยนะ ชอบกินอะไรนี่แหละคำถามอยู่ที่พ่อไม่ใช่ที่แม่ มาข้างตา ยังไม่มาเลยนะนี่ ข้าวหมกไก่ที่เรากิน
อืม
เยอะ กินไหม นี่มันยาคูนะ น้ำอาหารนะ
อืม
เป็นอาหารสั่ง ไปดูในนั้น
ข่วงวัฒนธรรมครับอ่า ข่วงวัฒนธรรมครับเป็นสถานที่ของ การจัดแสดงของชนชาติพันธุ์ต่างๆนะครับดูได้ว่ามีอะไรบ้างเราชมบ้างนะครับ ข่วงวัฒนธรรม
ใจแม่จะขายอย่างนี้แหละ ใจแม่จะขายอย่างนี้แหละ
อืม
ทำมะนาวนี่แหละใจแม่นะ ขายเป็นหม้ออย่างเงี้ย
อืม
ดีไหมบอก
ฮะ
เนี่ยใจแม่เขาจะขายอย่างนี้แหละ
อืม
ที่บ้านนะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
แม่ขายเนาะ
ข้าวแรงฟืน เขาไม่ให้เข้าบ้าน ปีนี้ไม่ให้เข้าเยี่ยมทำบ้านต้องใส่บ้านน่าจะพังอ๋อน้ำ
นะเออปีนี้ไม่ให้เข้า
น้ำท่วมผ่านพังมั่ง
เออ
ก็เลยกั้นมาเลย
ปีนี้มีแต่น้ำเงี้ยวจะกินอะไรเนี่ย
อืม
เดินดูทั่วๆกันนะ
อืม
เดินดูทั่วๆกันนะ
อืม เอาละ
พอจะกินอะไรเราก็ไม่กินน้ำเงี้ยวไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำโอ้โหร้อยห้าสิบบาท โอ้
ครับปีนี้
กินได้ร้านนั้นเดียว
ฮะ
มันเป็นเนื้อ กินน้ำเงี้ยว
มันมีขนมจีนข้างหน้านู่น
ไหนอะ
ทางทางออกมาเนี่ย
บอก
ปีนี้บ้านชุมชนชนชาติพันธุ์ไม่ให้เข้าเนื่องจากว่า เจอน้ำท่วมนะครับก็เลยบ้านน่าจะทรุดโทรมเยอะ ก็เลยปิดนะครับไม่ให้เข้าไปชม หมู่บ้านชนชาติพันธุ์ต่างๆครับชนชาติพันธุ์ก็เลยนำอาหารมาขายด้านหน้านอกเลยครับ นะครับ ก็เลยมาขายอาหารด้านนอก ด้านในก็เลยปิดล้อมไว้ไม่ให้เข้านะครับเนี่ยครับด้านใน ปกติเราจะเข้าชมตามบ้านได้นะครับ ตรงนี้มีน้ำจีนอยู่
อืมจะไปซื้อนะขายขนมจีน
ข้างนอกนู้นเนี่ยทางเข้าเนี่ย
อยากจะซื้ออันนั้นก่อนนะ
ฮะ
อยากจะซื้ออะไรพี่พี่เขาชอบกินอะ อะไรอะ ข้าวเหนียวปิ้งอะไรอะ ที่พี่ชอบกินอะ
ก็ซื้อนี่ก่อนก็ไปนั่ง
อะไรเหรอ ต้องซื้อนี่ไปนั่งนั่นเหรอ
อืม
นี่ไงขนมจีน
นี่ขนมจีนนี่
ไหนขนมจีน
นี่มันขนมจีน นี่ทางเข้านี่นี่ทาง
ไหน
นะครับ
ไม่ใช่ร้านเขาแล้วนั่นได้หรอ
เราก็ซื้อร้านเขาไง
นี่มันต้องซื้อร้านเขานะ
ก็ซื้อร้านเขาเราเราก็ซื้อร้านร้านร้านเขาด้วยไง อันนี้ครับปกติจะเป็น บ้านของชนชาติพันธุ์นะครับปีนี้ปิดล้อมเนื่องจากว่าน้ำท่วมนะครับคาดว่าน่าจะเสียหาย
อ๋อเราไปซื้อน้ำร้านเขาเหรอ
อืม
เนี่ยเหรอ
ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาป้าบุตร น้ำยา
เอาน้ำยาสองค่ะ ถ้วยเท่าไหร่คะ ขายดีน้ำยานะบอกแล้ว ช้อน สองถ้วยเหรอค่ะ
สอง
ช้อนนี้พลาสติกแม่มี ไม่ติดไว้มาใส่อะไร
นั่นแหละ
นี่ใช่ไหม
อืม พอละ
อ๋อใส่พริกเปล่า
ไม่ใส่
พอลืมไปเป็นน้ำยา
ดูมีเสน่ห์จังเลย
ใส่น้ำ
<clears throat>
น้ำไม่พอน้ำเลย พ่อน้ำเลย
น้ำ น้ำลำไย